คำเตือน การพนันเป็นสิ่งไม่ดี คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรทำตาม
เอาละครับผมสวัสดีกันด้วยอยู่กับไซย่านะวันนี้อยู่กับ Candy Bonanza ครับวันนี้เรามาทำกิจกรรม200เนอะท่านผู้ชมนะสำหรับใครที่ติดตามผมอยู่นะตอนนี้โปร100รับ200นะมา วันนี้ดูกันหน่อยแล้วกันนะท่านผู้ชมครับเอ้ย นี่คือเล่นค้างไว้หรือเปล่าได้มา96บาท120บาทแล้วโอเคอันนี้เล่นค้างอยู่ อ๋อได้ scatter ค้างไว้อยู่รอบก่อนผมทิ้งไว้ ผมเล่นทิ้งไว้ครับท่านผู้ชมครับ นี่ถือว่าดี Candy Burst ใช่ไหมเกมนี้ครับท่านผู้ชมครับนะเดี๋ยวดูกันนะว่า ได้มาเท่าไหร่ผม bet ไป30 บาทเลยเหรอรอบนั้นเล่นอะไรวะ นะ ได้มา165 บาทครับท่านผู้ชมครับ มาแต่ไม่เป็นไรในเมื่อค้างไว้เติมมาแล้วท่านผู้ชมครับนะ200เราก็ได้กำไรมา160 บาทนะ มาครับท่านผู้ชมครับนะเกมนี้เป็นเกมที่ก็น่ารักพอสมควรเอาละ วันนี้ bet กันนะที่5 บาทแล้วกันนะ Candy Burst ครับท่านผู้ชมครับนะ กับโปรโมชั่นของเรานะเติม100รับ200เดี๋ยวดูหน่อยฮะวันนี้พกมาขนาดนี้แล้วต้องมีแตกบ้างแหละ10 บาทว่ะ เอาละไหลครับ ไหลครับงานนี้ไหลไหม เก็บครับท่านผู้ชมครับนะมี Freespin Freespin ทั้งหมดเท่าไหร่วะผมขอดูหน่อยแล้วกันนะ ขอดูหน่อยนะ ลืมไปแล้ว ไม่ได้เล่นเกมนี้นานมากพอสมควรนะท่านผู้ชมครับ Freespin มีเท่าไหร่ Freespin เก็บ3ตัวได้10 รอบ โอเคสำหรับตัวแพงที่สุดคือตัวดาวนะท่านผู้ชมครับนะโอเคมา เดี๋ยวขอเล่นกันก่อนแล้วกันนะเกมนี้มาครับใช้เวลากันแหละเก็บลูกอมเก็บตัวสัญลักษณ์ต่ำ เอาละครับผม ยาวไป bet 10แม่งเลยแล้วกันนะท่านผู้ชมครับนะ300 บาท bet 10นี่ถือว่าเสี่ยงมากว่ะผมว่าไม่เอาดีกว่าเฮียเรา bet 5 บาทนี่แหละมา ลุ้นกันหน่อย นะ ดูหน่อยครับสำหรับ bet 5 บาทกับ300สุดท้ายครับท่านผู้ชม <laughs> ดูนี่วันนี้เราจะได้กำไรกับเขาหรือเปล่านะได้กำไร1,000นี่ถือว่าโอเคมากเลยนะ Freespin ครับท่านผู้ชมครับ ไม่มาครับยังไม่มายังมีโอกาสยังมีโอกาส5ช่องนี้ Freespin แตกไหมไม่แตกว่ะเฮ้ยยังมีต่อ วายมาเชื่อมมะและดาวลงมาครับแบบนี้ สวยไหมสวยได้มาแล้วว่ะท่านผู้ชมครับมาดูนะผมนะ10 Freespin bet 5 บาท เอาละวะ ขึ้น500นี่ถือว่าแบบแจ่มมากเลยนะเกมเนี้ย รันกันไปครับท่านผู้ชมครับ วายมาจมบูมา โอ้โหมันต้อง5ตัวโอ้ยวายค้างว่ะท่านผู้ชม วายค้างนะ โอเคเพิ่มวายมาแบบนี้สวยๆแตกวายดิ แตกวายไปต่ออ้าวโหหมดแล้วเหรอหมดแค่นี้เหรอ โธ่ท่านผู้ชมครับ หยาบแล้วว่ะ โอ้โห งานเกลือว่ะงานเนี้ย งานเกลือว่ะ46 บาทเองว่ะท่านผู้ชม โอ้35 บาทครับ อะไรวะเนี่ย ไปกันต่อครับท่านผู้ชมครับนะอย่าท้อแท้ เราได้กำไรมา50 บาทนะ ไหลกันไปต่อทีนี้เบิร์สครับโอเควายสวยๆแบบนี้ไหลไปแล้ว50โอ้116 บาทสวย มาแล้วครับผมนะ128 บาทท่านผู้ชมจะ500จะถอนได้แล้วสำหรับโปรนี้ครับผมนะทำโปร turn 2เท่านะ600ก็ถอนได้แล้ว Freespin เข้าว่ะเฮ้ย Freespin เข้าว่ะรอบนี้บวกเพิ่มไปดิ Freespin เข้าครับรอบนี้10หมุนครับดูกันหน่อยมา ได้ไหม ได้ไหม เอาเขาหน่อยดิ เอาเขาหน่อยส้มมาสวย แตกวายไป ไม่มาว่ะท่านผู้ชมครับ หยาบและงานนี้5หมุนสุดท้ายครับ โอ้โหเขาอุตส่าห์เปลี่ยนเป็นตัวใหญ่ คูณ2นะ เก็บคูณ2ไป วายไม่มาครับวายไปอะไรฝั่งนู้นวะนะ เอ้ยเหลือ1สุดท้าย แหกเปล่า16 บาทเองท่านผู้ชมครับเหี้ยน่าเกลียดจัด โอ้โหได้มา51 บาท500เลยนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเล่นเบ็ด10 บาทสัก30 รอบแล้วกันนะลุ้นกันหน่อยมา เผื่อแตกเด้อเผื่อเข้า Freespin กันอีกรอบท่านผู้ชม11 บาทวายมาสวยไปต่อ แบบนั้นดิ โอ้โห37 บาทเอง ต้องมีลุ้นกันบ้างแหละนะท่านผู้ชมครับนะ Candy Burst ใช่ไหมเกมนี้ขนมหวานขุมทรัพย์ขนมหวานของเรา เอาละครับ20หมุนสุดท้ายแล้วดูกันนะคูณ2เรามาแล้วด้วยเป็นวายครับ แหกอีกแล้ว วายมาวาย3ตัวว่ะท่านผู้ชมครับแล้วสวยๆไป คูณ2 62 บาท แบบนี้ดิ วายมา132 บาทมาแล้วครับวายมาแจ่มๆแบบนี้ท่านผู้ชม72 บาท ไปกันต่อครับไหลแล้วงานนี้ไหลครับงานนี้ไหลแล้วท่านผู้ชม เฮ้ย งานไหลครับ งานไหลงานไหลขึ้น 1,000 ว่ะท่านผู้ชมครับ ธรรมดาที่ไหนแล้ว โอ้แตกนอกครับ704 บาท พอครับถือว่าได้เรียบร้อยแล้วนะ พอครับงานนี้ได้เรียบร้อยดาวมา เฮ้ยดาวได้ต่อ เฮ้ยไปต่อครับสวยนะ ส้มหล่น โอ้โห งานดีครับท่านผู้ชมครับ132 บาทไปต่อได้นะยาวๆเลยครับ ยาวๆคูณ5ไปด้วย โอ้แตก300เรียบร้อยครับทำเดินแตกเรียบร้อยครับผมนะสำหรับเกมนี้ว่ะท่านผู้ชมครับ เฮ้ย ไม่เล่นไม่ได้แล้วว่ะลุ้นกันขนาดนี้ครับท่านผู้ชมครับนะ500 บาทขึ้น 1,400 ว่ะเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้เรามารีวิวกับเกมนี้พอเท่านี้ดีกว่าท่านผู้ชมครับนะสำหรับใครที่อยากเล่นอยากลองนะอยู่ใต้ลิงก์ด้านล่างครับผมท่านผู้ชมครับนะสำหรับวันนี้เราลากันไปก่อนดีกว่ากำไรกันเรียบร้อยแล้วครับผมท่านผู้ชม เจอกันครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยสำหรับใครที่อยากติดตามผมนะวันนี้เอ้ยไม่ดิวันพรุ่งนี้เรามีกิจกรรมแจกเงินนะผมนะสำหรับลิงก์ยังไงเดี๋ยวผมไปทิ้งไว้อยู่ในเพจนะผมนะท่านผู้ชมครับนะสำหรับใครที่อยาก ได้กิจกรรมดีๆนะ เท่าไหร่วะ50มั้ง100มั้งสำหรับกิจกรรมทายเกมนะอยู่ใน TikTok สำหรับ TikTok Live นะท่านผู้ชมครับนะยังไงติดตามกันแล้วกันท่านผู้ชมสำหรับวันนี้เราลากันไปก่อนครับผมนะ แล้วเจอกันครับท่านผู้ชมครับบ๊ายบายครับผม
世界で一等な秘密。世界で一等意外な奇跡。